สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง เค พี Music and Movies Opening นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว VCD Karaoke ไผ่พงศธรชุดที่ เจ็ด เสียใจกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ บนปกหน้าโลโก้มุมบนขวาก็จะเป็นโลโก้สีส้มคาราโอเกะ รูปไม้สลักด้วยตัว K นะครับ ข้าง ข้างบนมุมซ้ายก็จะมีคำว่าคาราโอเกะนะครับ แล้วก็มีรูปคุณไผ่พงศธรเช่นเคยนะครับ มีชื่อศิลปินแล้วก็ชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงแนะนำนะครับ VCD Karaoke ชุดนี้ได้รับการสปอนเซอร์จาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็จะมีโลโก้ โฮมคาราโอเกะ บ้านสีเขียวคาราโอเกะ for commercial ตึกสามสี เอ่อโลโก้แฟนทีวี ซึ่ง เอ่อสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ได้ยุติออกอากาศตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้แกรมมี่โกลด์สีเหลืองทอง โลโก้ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ แล้วก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ข้างๆก็มีคำว่า VCD Karaoke นะครับ อันนี้ก็ สันปกก็จะมีรหัส VCD แล้วก็ เดือนและปีที่จำหน่ายนะครับ แล้วก็มีคำว่า VCD วิดีโอ ซี ดี คาราโอเกะนะครับ ข้างๆก็มีนะครับ แต่ว่า จะสลับข้างกันนะครับ ข้างหลังก็ จะมีรายชื่อเพลงนะครับ แล้วก็มีโหลดเพลงรอสายเต็มเพลงและลิงโทนของอัลบั้มนี้กดดอกจันสองสองสาม ทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ และ True Move นะครับ สงวนลิขสิทธิ์กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มีรหัส VCD ความยาวในการเล่นคือ สี่สิบสาม นาที เก้า วินาที เอ็ม พี อี จี วัน Capability ระบบ PAL Color Compact Disc Digital Video สามารถเล่นกับอะไรได้บ้าง แล้วก็มีเว็บไซต์ จี เอ็ม เอ็ม grammy dot com และ จี เอ็ม เอ็ม ดอท คอม แล้วก็ ที่อยู่ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับ ต้องขออภัยที่บาร์โค้ดตรงนี้บังนะครับ เลยไม่สามารถบอกได้ว่าวันที่ผลิต และวันวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นใบอนุญาตบทนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้ง แปดพัน ซึ่งปัจจุบันนั่นคือ จี เอ็ม เอ็ม Shop นะครับ อันนี้ ปกแผ่นก็ เหมือนกับปกหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพลงด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ VCD Karaoke บ้านสีเขียวตึกสามสี Compact Disc Digital Video Grammy Gold จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็ เอ็ม จี เอ แล้วก็ตรงนี้ท่านสามารถนำ ผลิตภัณฑ์ใช้แพร่เสียงแพร่ภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ชัดขออภัยนะครับ ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กพอสมควรครับ อันนี้ก็จะเป็นตา VCD แล้วก็ใบอนุญาตนะครับ มาดูสภาพแผ่นนะครับ เอ่อแผ่นนี้นะครับ ผมซื้อที่ร้านทิปเน็ตเอ็นเตอร์ไพรส์ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีรอย นิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ครับผม ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะอันนี้ อันนี้ก็ เช่นเคยครับอันนี้ แบบนึงนะครับ อันนี้ก็ ผู้มีส่วนร่วมในการทำดนตรีอันนี้นะครับ แล้วก็จะมี เพลงชื่อเพลงคำร้องทำนองเรียบเรียงแล้วก็เนื้อเพลงนะครับ ก็มันจะมีรูปคุณไผ่พงศธรณตรงนี้ด้วยนะฮะ ไว้ อันนี้เป็นคำขอบคุณ ของไผ่พงศธรนะครับ เดี๋ยวแผ่นใส่กลับคืนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ เอานี้ใส่กลับคืนครับ ขออภัย พูดผิด ไม่ อ่าก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการ Review VCD Karaoke ของชุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใครอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ